สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Ban Yeekee นะคะ Ban Yeekee ผลของวันที่ห้าเนาะตามที่เห็นเลยค่ะ มาตัวฟันกับตัวรองเนาะตัวเจาะเข้าเฉพาะกิจอย่างเดียว โอเค มาดูกันต่อของวันพรุ่งนี้เลยเนาะของวันที่หกของวันที่หกแอดมินให้ เด่นหกเลขหกนะคะ รองห้าเลขห้านะคะ เจาะสองตัวหกแปดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าแปดสามหกสี่ห้าห้าแปดเก้าโอเคฮานอยของวันที่หกนะคะ แอดมินให้เด่นหกรองห้านะคะ ตัวเจาะก็ตามที่เห็นเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่กดรับชมแล้วก็กดติดตามช่องให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนโชคดีถูกหวยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามให้นิดนึงนะคะ จะขอบคุณอย่างมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ